โอ้ยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม PeExTic ใน MonsterHunter Rise Sunbreak นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมไปทำดาบของมิซึซึเนะขั้นสุดมาแล้ว เรียบร้อยนะครับโหดาบมันสวยมากเลยแล้วเข้ากับชุดเรามากเลย แล้วก็ quest ของเราในวันนี้นะครับ ก็คือนี่เลยHot Mud in your eyes Eye eyes eye แบบไม่มี S นี่หว่า eye เฉยๆนะครับ ลูกตาข้างเดียว Magma Almudron นะครับ ก็ดูข้อมูลมาแล้ว Magma Almudron เนี่ยแพ้น้ำแข็งกับน้ำนะครับ ซึ่งผมก็เลยทำดาบของมิซึซึเนะมาเพื่อสู้กับมันโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเราจะไปสู้กับมันกันเลยนะครับ อย่ามัวชักช้า มันเป็นแมกมาน่าจะเป็นธาตุไฟใช่ไหมใช่วะ ดูแต่ธาตุที่มันแพ้ไม่ได้ดู <laughs> ว่ามันใช้ธาตุอะไร น่าจะเป็นไฟแหละ มาครับ ดังโงะกันไฟ3ก้อนมา สวยๆดังโงะร้อนๆ ควันกรุ่นๆเอามาปั้นเป็นก้อน เสียบไม้ ฟึบฟับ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 8ไม้ได้แล้วครับ เย่ ขอบคุณสำหรับดังโงะ ลูดหมดไม้ครับ อิ่มแป้เอาลิกโตโกสมัส อ้าว ตอนนี้แมวผมอยู่ในห้องซะด้วย หวังว่าแมวมันจะ ไม่ป่วน <laughs> ไม่ป่วนห้องนะ โอเค พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยดีกว่านะครับ มันหาวอยู่แล้วมันหาว มันกำลังจะตื่น <laughs> มาอัดเกมช่วงเวลาที่มันกำลังจะตื่นนอน มาดูกัน Magma Almudron ลุมกินโต๊ะอะไรกันอยู่อะ
何者だ。気を震わせ、熱を帯び、問いが耳に響く。何者だ。問いが重なる。灼熱と眼界とともに、答えるゆとりは与えられることなく、燃えるみどろより現れる主の姿は、
โอ้โห มันเปลี่ยนจากโคลนมาใช้แมกมาใช่ไหม
沸騰する雫を滴らせ、不敵な笑みをたたえる。浴びせられる炎を受け流し、応援を散らしながら返礼の舞が始まる。お前たちの来る炎は、時宜に等しいとあざけるかのように。
คนที่แผดเผา โคลนที่แผดเผาแมกมาอัลมูดอนโอ้โห หวังว่าเราจะไม่แพ้มันนะ <laughs> หลังจากที่2ตัวที่ผ่านมา เราแทบจะโดนมันจัดการไม่สิแอสทารอสโดนไปแล้ว <laughs> แล้วก็ไอตัวหนึ่งเซเลจิออสนี่เราก็เกือบโดน หวังว่าแมกมาเราจะไม่โดนอีกนะ ชุดเราก็กันไม่ได้กันไฟขนาดนั้นด้วยชุดเราสูตรนะครับ <coughs> ชุดของผมนี่คือ มันกันสายฟ้าแต่ว่ากันไฟมันศูนย์น่ะคือมันไม่มีกันไฟเลยอะ แต่มันก็ไม่ได้ติดลบนะก็คือไม่แพ้ไฟแต่ก็ไม่กันไฟเหมือนกัน เสมอตัว ขอเก็บ buff ก่อน ขอเก็บ buff เก็บทุกอย่าง มาครับ โดดขึ้นไปครับอยู่ไหนวะอยู่ตรงนั้นเอ้า map นี้มีเคซูด้วยว่ะ มีเคซูด้วย แล้วเจ้าแมกมามันอยู่ไหนอะ น่าจะอยู่ข้างในถ้ำใช่ไหม อยู่ใต้ล่าง <coughs> ระหว่างนี้ขอเดินเก็บ buff ให้ทั่ว จริงๆอยากรู้แบบเขาเรียกนะเวเก็บ buff มากเลยว่าเดินเวไหนเวไหน ว่าถ้ามี buff เยอะๆเราก็จะ บู๊ได้นานๆ <coughs> โดดลงมาลงรูเจอหรือยังเจอแล้วอยู่ข้างหน้านั่นไง โอ้โห ขอเติมไวบักก่อน <coughs> โอ้ยตัวมันสีแดงดำเลยนี่หว่าโอ้ ชอบสีดำนะแต่ไม่ชอบสีแดง มาครับ เปิดก่อนได้เปรียบเที่ยวบินอสูรวาลี มาครับโอ้โห damage โคตรแรงเลยอะ เฮ้ยทำอะไรโอ้มันเอาหางฟาดเหรอ เที่ยวบินอสูรวาลีมาโอ้โห damage เราแรงมาก โอ้โหดาบมิซึเนะอันนี้โคตรดีโคตรแรงเลยอะ เที่ยวบินอสูรวาลี โอ้ยแมวเริ่มทำงานแมวเริ่มทำงานหมายถึงแมวนอกจออะเริ่มทำงานก่อกวน เอ้ยมาครับเที่ยวบินอสูรวาลีหลบได้โอ้โห อุ้ยแต่ว่าอันนี้หลบไม่ทัน เติมยาก่อนเติมยา ฮือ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 เปโกะฮิวให้ อุ้ยอุ้ยขอดู move หน่อย move มันเปลี่ยน move มันเปลี่ยนจากตอนเป็นร่างโคลนธรรมดา เอ้ย โอ้โหโอ้โหแรงอยู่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 ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ เติมยานิดนึง เติมยานิดนึง เฮ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไร อู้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 ลาวาเต็มอุ้ยมันเปิดร่างลาวาแล้ว โอ้โอ้เดี๋ยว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 ใจเย็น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 โอ้ตัวมัน ไฟลุกไฟลุก มาเที่ยวบินอสูรวารี โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปทางนู้นอีกแล้วมันไปฝั่งนู้นอีกแล้ว หลบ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 ได้ไหมหลบ หลบออกมาอุ้ยดีนะไม่โดนเอาครับหางแล้วเนี่ยเมื่อกี้คือหางอุ้ยโอ้โหมีนี่ระเบิดด้วยโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ที่มันแคบเว้ย เติมยาก่อน โอ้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 โหมันใช้ท่าแบบว่าจริงจังมาก มันใช้ท่าจริงจังมากเฮ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไร มาเที่ยวบินอสูรวาลี ลงมาแล้วก็ นี่พายุดาบวาลี เอ้าขี่ได้ยังก็เสร็จผมสิครับ ไหนๆก็อยู่ชั้นล่างแล้วนะไปหาเคซูกัน ไปเคซูอยู่ไหน หวัดดีเคซู เคซูอยู่ไหน เคซูอยู่ทางนี้ เคซูอยู่ทางนี้มาครับ มาเลย ชนแม่งเลย แล้วก็ลงมาแป๊บหนึ่งขัดดาบก่อนนะรับคมดาบฟริ้งคมกริบมาขี่เคซูต่อ ขี่เคซูต่อ หลบมาแล้วก็เอาเลยเคซู เอ้าเคซูทำอะไร เอ้ยเคซูฉกเคซูฉกนี่ว่า เคซูฉกต่อไปเดินไปใกล้ๆเคซูเอามัน โฉกต่อ เอาอีกทีนึงโฉกต่อแล้วก็อันติเลยแมวผมจ้องจะกระโดดขึ้นโต๊ะคอมอีกแล้วเอาอีกแล้ว มันจะก่อกวนผมอีกแล้ว เดี๋ยวมีจังหวะพักเบรกต้อง <laughs> เอามันจัดการกับแมวผมก่อนโอเคชนไปโอ้โห เรียกว่าคุ้มจะจัดเลยเคซูมาครับตีหางนี่แหละเที่ยวบินอสูรวาลีระบำอสูรวาลี ตรงหางมันนี่เอาหางให้แตกไปเลย เอาแล้วแมวกระโดดขึ้น เคสคอมไปแล้วเอ้ย จังหวะนี้ก็หยุดไม่ได้โอ้ถ้ามันกดปิดเครื่องขึ้นมานี่แย่เลยเอ้ยเอาแตกอามูดอนแตกไปแล้ว จังหวะนี้ก็กำลังมันมานี่พายุดาบวาลีดู damage ที่สะพรั่งนั่นสิ เที่ยวบินอสูรวาลี เที่ยวบินอสูรวาลีอีกทีนึง แล้วก็ลงมาพายุดาบวาลี โคตรแรงโคตรชอบดาบมิซึเนะ เอ้ยเฮ้ยมันทำอะไรเราอุ้ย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  ulti มา ulti มาโอ้โหโอ้โหโอ้โห มันจะถอยยังอ่ะคือแบบว่าผมอยากจัดการกับแมวผมก่อน เฮ้ยทำอะไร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  จะเอามาฟาดเหรอ จะเอามาฟาดเหรอ นี่มาเที่ยวบินอสูรวาลี ปั่นมันเข้าไป ปั่นมันเข้าไป เอ้ยหลบได้เว้ยมาพายุดาบวาลี แรงจัดจัด แรงจัดจัด เอ้ยมา ครับโอ้โหโอ้โหครับอันนี้ไม่เอาครับ จะตายครับจะตายครับเฮ้ยไม่ใช่รับดาบไม่ใช่รับดาบเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเติมเลือดสิไม่ใช่รับดาบ มาเปิดโหมดอสูรแล้วก็วิ่งเข้าไปหา วิ่งเข้าไปหาโอ้ยวิ่งมาก็หมดแล้ว stamina กู ตีมา เฮ้ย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 เอ้ามันล้ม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 พอดีเลย <laughs> มันล้มมันล้มพอดีมาเที่ยวบินอสูรวาลีแล้วก็ นี่พายุดาบวาลีต่อด้วยเที่ยวบินอสูรวาลีเพื่อหลบ skill แล้วก็โยกหลบมาเอ้ยมันก็หลบเราโดนแล้วก็นี่มาต่อเนื่องครับต่อเนื่อง ไม่น่ายากหรอกไม่น่ายากหรอก แต่อย่าประมาทอย่าประมาท ตอนนี้ที่น่าจะน่ากลัวที่สุดคือแมวมันจะกดปิดปุ่ม shutdown หรือเปล่า <laughs> นี่แหละสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลย มา มันทำเป็นนอนอยู่บนเคสคอมมันจะปิดเครื่องคอมเราหรือเปล่าเอ้ยเมื่อไหร่เองจะล่วงเองจะนอนเองจะตายเราจะได้ไปจัดการกับแมวเราก่อนนะ หนีได้ยังเมื่อไหร่จะหนีถอยโอเค อ๋อปลอดภัยเดี๋ยวผมเอาแมวผมลงจากเคสคอมก่อน จัดการแมวเรียบร้อย <laughs> จัดการแมวที่เราจัดการตัวเองหน่อยรับคมดาบก่อนฟริงเรียบร้อยแล้วก็ เติม stamina ใช่ต้องเติม stamina ก่อน อีกทีหนึ่งยังไม่เต็ม แล้วก็อามูดอนไปไหนแล้ววะไปทางนี้โอ้ยตรงนี้มีเลือดดีมากเพิ่มเลือดหน่อย เรียกว่าดาบเราแรงมากเลยจนแบบ <laughs> อามูดอนมันแทบไม่เหลืออะไรเล่นเลย ดาบเราแรงแรงมาครับต่อเลยนี่มา เอามีล่วงแตกอีกแล้วอะไรแตกอีกแล้วอามูดอนเอ้าอามูดอนเอ้าล่วงหมดแล้วหมดกระเด็นกระจายหมดแล้วตัวเองอะมาครับเที่ยวบินอสูรวาลีโอ้โหโอ้โหโดนเต็มหน้าเลยว่ะ เติมยาก่อนยังไงก็ไม่ประมาทดีที่สุด เฮ้ยโอ้โหโดนต่อยหน้าโดนเอาหางต่อยหน้า หางมันก็แตกแล้วนี่หว่าแต่ว่ามันยังไม่ยอมโอ้ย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  ulti เหรอเนี่ย ulti เหรอ ulti เหรอ ulti เหรอโอ้โหดีนะมี stamina เหลือ ถ้าไม่เหลือน่าจะโดน มาเที่ยวบินอสูรวาลีแล้วก็พายุดาบวาลี พอใช้คล่องแล้วมันโคตรดีเลย อ้อยคำราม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 ใส่เรา มาเที่ยวบินอสูรวาลีโอ้ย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  มาครับต่อเนื่องครับเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ต้องหนีมาเติมเลือดก่อนเลยเติมเลือดเสร็จปั๊บ เราโดนเผาอยู่ตลอดเวลาขอแก้ สถานะเผาไหม้ก่อนเฮ้ยมันทำอะไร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  มันจะทำอะไร อันนี้เป็นก้อนหินระเบิดด้วยนี่หว่าใช่ไหม โอ้โห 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 เกือบไม่รอด โอ้ โอ้ ขอเติมยาแป๊บหนึ่งประมาทไม่ได้เลย ประมาทไม่ได้เลยเชียว โอ้โห มาครับ มา เฮ้ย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 เอ้ยหลบได้หลบทันอยู่ นี่เที่ยวบินอสูรวาลีมันโคตรโกง เฮ้ยโอ้โหอันนี้หลบไม่ทัน อ้อ อ้อ เติมยาแป๊บหนึ่งไม่ประมาทดีที่สุด มันจะต่อยมันจะต่อย รู้เลยว่ามันจะต่อยมันจะเอาหางต่อย อ้อ อ้อเดี๋ยวขอเติมยาอีกที มันทำไมมันรัวจังวะ เอกใกล้ตายแล้วไม่ใช่หรอนี่มาเที่ยวบินอสูรวาลีเอ้ยโอ้โหเต็มหน้าอีกแล้วโอ้ไวบักไม่เหลือให้ใช้ท่าเลย ต้องเอามาใช้กับการหลบหมดเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ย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 โอ้ท่ามันแรงมากเอาเหนื่อยเหนื่อยแล้วยังเหนื่อยแล้วยัง ใส่ท่ามาขนาดนั้นต้องเหนื่อยบ้างแหละโอ้โห damage มันโคตรแรงเลยอะดาบเราอะ damage แบบมันแรงมากอะ เอ้าไปไหนอีกแล้ว
移動したか。
โอ้หนีอีกแล้วเหรอ <coughs> มันหนีไปอีกแล้ว ยังไม่ได้ลองดูชุดใหม่ให้พวกคุโรสกิพวกเบโกะเลย เอ้านี่หางมันเหรอเนี่ย หางมันเหรอคิดว่า monster ที่นอนตายอยู่ <laughs> เราตีหางมันขาดตอนไหนวะ มาครับ แม็กมาดอนเทรล โอ้เปลี่ยนชื่อเป็นแม็กมาดอนเลยเหรอ มันไปทางนี้ใช่ไหม โอ้มีของให้เราเก็บขอเก็บก่อนนะ ได้ของใหม่ด้วย อันนี้ไปไหนอ่ะ ขอขุดก่อน <laughs> ขุดเกตไวบักตัวใหญ่ๆ ไปไหนครับพาไปหน่อย อ๋อพาไปนู่นเลยโอ้ดีมาก ย่นระยะเวลาได้เยอะ อยู่ข้างนอกนี่ใช่ไหม นั่นไง มันอยู่นี่มีใบบักให้เราเก็บด้วยเยี่ยม เยี่ยมไปเลย มาครับต่อยกที่3เอามีเซมีล่วง มีเซอย่างนี้ก็ โดนผมฟันเลยครับ เอ้ยคำรามว่ะคำรามว่ะลาเทียนมาช่วยหน่อยได้ไหมลาเทียนมาช่วยหน่อยไหม เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ulti มา อุ้ยอุ้ย ulti มีระเบิด2ครั้งเหรอวะ เดี๋ยวโอ้ ไปโกะอะไรฮิวให้ ไปโกะสวย อุ้ยโอ้โห โอ้ย มาเล่นไฟอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวหินมันจะระเบิด เอ้ยเอ้ยเอ้ย ต้องเข้าใกล้มันก่อน พอเข้าใกล้มันก็ชอบหนีเว้ย เนี่ยมันหนีก็ โอ้ โอ้ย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  เข้าใกล้หินก็ไม่ได้ เดี๋ยวหินระเบิด มาครับเที่ยวบินอสูรวาลี เที่ยวบินอสูรวาลีเอ้ยมันเอาหางต่อยไปทั่วเลย มันเอาหางต่อยไปทั่วเลย มาลงมาแล้วก็เที่ยวบินอสูรใหม่หลบ skill มาก่อนแหมเมื่อกี้กะว่าจะใช้นี่ซะหน่อยนี่มาตรงนี้นี่แหละพายุดาบวาลี อุ้ยหลบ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 ได้เว้ยหลบได้ มา ต่อเนื่องเราอะ เอ้ยมันทำอะไรมันตีใครวะ มาเที่ยวบินอสูรวาลีเอ้าลาเทียนมา ลาเทียนมา ลาเทียนเดี๋ยวลาเทียนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยลาเทียนโอ้โอ้ เติมยาแป๊บนึง ให้มันไปตีกับลาเทียนได้ไหมมันจะตีไหม โอ้อ้าวมันตีลาเทียนเรียบร้อยเสร็จตูล่ะขี่ลาเทียนเลยอย่างนี้ มา ลาเทียนตบมันเอาให้ล่วง ล่วงล่วงไหม ไม่ล่วงเหรองั้นนี่ไปอีกทีหนึ่ง463 damage อีกทีหนึ่ง463 damage มันก็แตกทั้งตัวแล้วนี่หว่าเอาเจอ damage กัด แล้วก็463 damage แล้วก็ ulti เลยมาเดี๋ยวหมด ตบหงาย ลาเทียนทำอะไรต่อ ลาเทียนทำยังไงต่อ มา กระเด็นมาครับแล้วก็ระบำอสูรวาลีมันจะตายแล้วไม่จับแล้วไม่ได้เอา item จับมาฆ่ามันเลยละกัน มาครับไต่ตายโอ้โหมันตายไวมาก หลังจากที่มันขึ้นหน้าฟ้ามันก็ตายไวเลย คือดาบเรามันแรงมากเลยอ่ะโอ้โหถูกใจ
もらってくぜ。
ถูกใจดาบมิสเซอันนี้มาก แรงมากเลย damage รอ300แล้วก็ damage ธาตุอีก22แถมมีคมอีก 10% โคตรดีดาบมิสเซเนะได้อะไรอะแม็กมาดอนฮาร์ดวิสเกอร์ ได้หนวดที่แข็งเป๊กของแม็กมาดอน <laughs> เป็นไงผมแปลตรงตัวไหมหนวดที่แข็งเป๊ก <laughs> ไม่ยาก ไม่ยากหรือว่าของเรามันพอวะของเราเหลือ เราทำของมาดีแล้วหรือเปล่า แต่ดาบเล่มนี้ดีมากเลยอะ นอกจากจะความเท่แล้วยังแบบเรียกว่านี่อาจจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ ดาบสุดโปรดดาบประจำตัวในภาคนี้เลยก็ได้ สีสวยด้วยสีซากุระ สีซากุระออกชมพูม่วงๆนิดนึง เข้ากับเราเป็นอย่างยิ่ง
よし。よし。
เรียบร้อยแล้ว Quest complete ได้อะไรมาบ้างไหมไม่มีของแรเลยอะ ใช้เวลาไป14นาทีนะครับโอ้ถือว่าไวมากเลยนะสำหรับ Master Rank เนี่ย เพราะตัวอื่นนี่ค่อนข้างจะแบบเกือบ20ทุกตัว เกิน15ตัวนี้แค่14นาที
いや、元気。
ไง เป็นไง สรุปรักษาฟิโอเรเน่ได้ไหม ฟิโอเรเน่ยังไม่หายดีเหรอ เราอยากเจอฟิโอเรเน่แล้วว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรมากไหมหรือเราต้องจัดการมาเซโน่ก่อน คือเราไม่ได้ไป Urgent Quest กับฟิโอเรเน่หลายรอบแล้วอะ ฮะตัวอะไรนะไม่ได้อ่านขอดูก่อนว่าตัวอะไรนะครับเอสปินัสเอสปินัสเอ้ยชื่อนี้คุ้นนะผมคุ้นชื่อมันแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นตัวยังไงเดี๋ยวไปดูข้อมูลทีหลังแล้วกันนะครับ ก็ part หน้าคงเป็นเอสปินัสนี่แหละ Urgent Quest ด้วยนะครับไม่มีฟิโอเรเน่ไปด้วยแน่เลยเพราะว่าฟิโอเรเน่บาดเจ็บอยู่อะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูข้อมูลว่ามัน เป็นธาตุอะไรแพ้ธาตุอะไร เอสปินัสนะครับ สำหรับ part นี้ก็ ชื่ออะไรนะแมกมาอัลมูดอนนะครับแมกมาดอน ก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็เอาไว้เจอใหม่ part หน้านะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับไม่งั้นอัพคลิปไปมันไม่แจ้งเตือนนะครับ สำหรับ <laughs> จะพูดอะไรวะ สำหรับวันนี้ผม PeExTic และ MonsterHunter Rise Sunbreak ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย